เราคุยกันไปแล้วครับว่าการมอบหมายงานเนี่ยเป็นหน้าที่งานสำคัญของคนที่เป็นหัวหน้างานนะครับ และเรามอบหมายโดยเจตนาหลักเพื่อที่จะ สนับสนุนให้ลูกน้องได้เรียนรู้ได้ลงมือปฏิบัติสิ่งใหม่ๆดูนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดประสบการณ์ที่มีค่ากับเขาเป็นประสบการณ์โดยตรงเลยครับ และจะช่วยให้เขาได้รับประสบการณ์ที่จะเอาไปต่อยอดในการเติบโตก้าวหน้าในอาชีพการงานของเขาได้นะครับ คราวนี้มีประเด็นที่น่าสนใจว่าเราควรมอบหมายงานเรื่องใดบ้างให้กับลูกน้อง และมีงานเรื่องใดบ้างที่เราควรจะต้องทำเอง ไม่ควรมอบหมายให้กับลูกน้องครับ ประเด็นนี้แหละเป็นเรื่องที่น่าจะต้องมาคุยกันสักนิดหนึ่งนะครับ เอาเรื่องแรกก่อนครับ งานที่ไม่ควรมอบหมายให้กับลูกน้องนะครับ มีงานอยู่หลายอย่างครับที่ท่านจะต้องทำเอง แม้จะอยากมอบหมาย ท่านก็ไม่ควรให้ลูกน้องทำครับ เพราะมันเป็นงานที่ว่ากันจริงๆแล้วนะ มันสเปค ไว้เฉพาะสำหรับคนที่เป็นหัวหน้างาน คนที่เป็นผู้จัดการเท่านั้นแหละ งานแรกคืองานที่ต้องจูงใจหรือกระตุ้น สร้าง พลังสร้างขวัญกำลังใจให้กับลูกทีมครับ อันนี้ห้ามให้ใครทำเด็ดขาดครับ เราจะฝากลูกน้องสักคนหนึ่งไปบอกให้ลูกน้องคนอื่นๆว่าอ้าวทุกคน ทุกคนขยันขันแข็งทุกคนกระตือรือร้นกับการทำงานนะ อันนี้ห้ามทำครับ เพราะว่า ลูกน้องคือลูกน้องอะครับ ลูกน้องไปคุยกันเนี่ยมันก็จะดูแปลกๆ จะกลายเป็นว่าถ้าท่านทำจริงนะไอ้ลูกน้องคนที่ท่านมอบหมายไปทำเนี่ยมันจะถูกลูกน้องคนอื่นๆนะคอมเมนต์ ว่าใช้อำนาจมันเหมาะสมอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ เขาก็จะอยู่ยากแล้วแหละ ที่อยู่อยู่ยากเนี่ยเป็นเพราะเราทำให้เขาอยู่ยากอ่ะ อันนี้ต้อง ระมัดระวังกันสักนิดนึงครับ งาน ที่ต้องจูงใจลูกน้องเนี่ยรวมถึงการที่จะต้อง feedback ลูกน้องด้วยนะ จะต้องสะท้อนผลงานให้กับลูกน้อง คือบอกกับลูกน้องว่าอะไรดีหรือไม่ดี อันนี้ห้ามห้ามมอบหมายให้ลูกน้องทำเด็ดขาด ท่านต้องทำเอง มันเป็นงานเฉพาะ เรียกว่าเฉพาะตัวของท่านที่ท่านจะต้องทำเองนะครับ งานถัดไปคืองานที่ต้องปรึกษาหารือกับผู้ใหญ่ครับ เช่นเจ้านาย ผู้บริหารระดับสูงเรียกเข้าพบเนาะ ท่านจะบอกว่า อ่ะผมไม่ว่างครับ ผมขอส่งน้องคนนี้ไปแทนก็แล้วกัน อันเนี้ยบางครั้งก็คงจะได้ครับ และหากท่านไม่ว่างนั่นน่ะ มันเป็นเพราะท่านต้องไปทำงานให้กับผู้ที่ใหญ่กว่าจริงๆ อันนี้พอยอมรับกันได้ ยกตัวอย่างเช่น ผู้จัดการฝ่ายของท่านน่ะ ขอให้ท่านเข้าไปพบ แต่ท่านติด กับ จี เอ็ม หรือติดกับผู้บริหารระดับสูงขององค์กรอยู่ เช่นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการรองกรรมการผู้จัดการแบบเนี้ยอยู่ อันเนี้ยมันพอฟังได้ครับ ท่านจะมอบหมายให้ลูกน้องสักคนหนึ่งไปคุยกับผู้จัดการฝ่ายของท่านแทน อันนี้ก็พอไหวครับ แต่ท่านต้องมั่นใจว่า ลูกน้องของท่านคนที่ได้มอบหมายไปคุยเนี่ยเขาคุยรู้เรื่องนะ เขาพอรู้รายละเอียดนะ แปลว่าท่านต้อง brief กับเขาพอสมควรถูกต้องไหมครับ มันจะไม่มีปัญหาประเด็นนี้มากนักหรอก หากเรากับลูกน้องเนี่ยพูดคุยกันอยู่บ่อยๆ อัปเดตงานต่างๆกันอยู่บ่อยๆนะครับ งานแบบที่สามครับ คืองานเกี่ยวกับสถานภาพส่วนตัวหรือเกี่ยวกับภาพลักษณ์ความเป็นหัวหน้างานเนี่ย ท่านจะให้คนอื่นทำแทนไม่ได้ ท่านจะมอบหมายให้ลูกน้องทำแทนไม่ได้ครับ งานแบบว่า มันเกี่ยวข้องกับสถานะของท่าน ยกตัวอย่างเช่น ท่านเป็น คนที่อยู่ในคณะทำงานอะเนาะ เขาแต่งตั้งมาท่านเป็นชื่อของท่านโดยเฉพาะเนี่ย ท่านไม่ควรมอบหมายให้ใครนะ เพราะคณะทำงานคนอื่นๆเนี่ยเขาจะคอมเมนต์ได้ว่า เอ้ย ก็เราตั้งคุณเข้ามาเป็นคณะทำงานมาร่วมพิจารณา เช่น ร่วมพิจารณาเรื่องการลด cost ทำโปรแกรม cost saving ในระดับองค์กรแบบเนี้ย แต่ท่านไม่เข้าเลย ท่านมอบหมายลูกน้องท่านมาเข้าเนี่ย จริงอยู่แม้ลูกน้องท่านอาจจะรู้เรื่องนั้นดี ถ้าท่านให้ลูกน้องมาเข้าบ่อยๆ ครั้งเนี่ย คนอื่นจะมองว่าโดยเฉพาะผู้บริหารนะจะมองว่าท่านไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องแบบนี้มากนัก ถ้าเขามีอำนาจเขาอาจจะสั่งการตูมเลยว่าอ่ะ แบบไม่ต้องเกรงใจกันนะเขาก็ปลดท่านออกจากคณะทำงานเขาก็ดึงลูกน้องท่านมาทำเอง แต่ถ้าท่านไม่มั่นใจว่าท่านรู้จริงเรื่องแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ผมแนะนำนะสงวนท่าทีนิดนึงนะฮะคือเราเป็นคณะทำงานนี่แหละ แต่เราก็อินไว้น้องเข้าไป ขอเชิญบอกกับ หัวหน้าคณะทำงานว่าเนี่ยเราเราขอเชิญน้องคนหนึ่งที่อยู่ในทีมของเราเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยนะ เพราะว่าน้องคนนี้จะได้รับมอบหมายให้ไปทำงานอะไรบางอย่างต่อไป เราต้องการฝึกเขาแบบนี้มันน่าจะละมุนละม่อมมากกว่าไหมถ้าลองคิดดูนะ งานบางอย่างที่เป็นงานใหม่งานยาก ลูกทีมไม่มีความรู้ลูกน้องยังไม่เคยทำมาก่อนเนี่ย ไม่ควรมอบหมายนะครับ เพราะจริงๆอ่ะจะมอบหมายไปก็ได้นะ แต่ท่านต้องตามประกบอะนะท่านต้องตามประกบแบบ จะต้องใกล้ชิดมากๆเลยอ่ะ เพราะธรรมดาเนาะถ้าลูกน้องรู้ว่างานนั้นท่านก็ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน ท่านก็ไม่เคยทำมาก่อน แล้วท่านมอบหมายให้ลูกน้องทำเนี่ย ลูกน้องจะหวั่นไหวมากเลยอะ หวั่นไหวแบบนี้ฮะ โหพี่พี่ยังทำไม่ได้อะพี่เอามาให้ผมทำเนี่ย พี่คิดเหรอว่าผมจะทำได้ แต่เขาไม่บอกกับเราโดยตรงอะเนาะแต่บางทีก็จะไปคุยกับเพื่อน ถ้าท่าน มี ใครสักคนหนึ่งที่พอท่านจะสืบข่าวต่างๆ เหล่านี้ได้นะ ท่านจะได้ยินคำแบบนี้แน่นอนครับ แล้วมันจะกลายเป็นว่า โหพี่โยนงานมาว่ะ ตัวเองทำไม่ได้แล้วเอามาให้ลูกน้องทำคิดว่าลูกน้องจะทำได้เหรออย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นถ้าท่านจะมอบหมายงานยาก หรือมอบหมายงานที่ลูกน้องไม่มีประสบการณ์มาก่อน แล้วท่านก็ไม่เคยทำมาก่อนเนี่ย มันจะต้องอยู่ในโหมดของการช่วยกันทำอะครับ มันจึงจะโอเคมากที่สุด อย่าลืมนะครับว่า คนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ย การที่ต้องได้รับการยอมรับจากลูกน้องเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่และเรื่องสำคัญมากที่ห้ามห้ามพลาดเลยครับ เพราะไม่งั้นจะเสียรังวัดกับตัวเราเปล่าๆเลยนะครับ งาน อีกลักษณะหนึ่งที่ไม่ควรมอบหมาย คืองานที่เป็นอำนาจเฉพาะตัวของท่านครับ เช่น การเซ็นอนุมัติเอกสาร การ อนุมัติเงินสดย่อย หรือที่มันมีคู่มืออำนาจดำเนินการน่ะที่เรียกว่า authorization matrix หรือ Authorization Manual ก็แล้วแต่จะเรียกชื่อ ยังไงอะนะฮะ มันจะระบุไว้เลยว่าเป็นอำนาจหน้าที่ของเราโดยเฉพาะ ท่านจะให้ลูกน้องไปเซ็นแทนแล้วก็วงเล็บคำว่าแทนหัวหน้า มันจะดูตลกไปไหมอะ เพราะเรื่องแบบนี้ มันจะต้องอาศัยการวิเคราะห์การดูข้อมูลเป็นอย่างดีเนาะ ลูกน้องจะตัดสินใจแทนเราได้ไหมครับ จริงไหมฮะ เอาละนั่นคืองานที่ไม่ควรมอบหมายให้ลูกน้องทำครับ และมีงานบางอย่างครับที่ท่านควรมอบหมายให้ลูกน้องทำครับ ลองมาดูกันสักห้าเรื่องนะครับ งานอย่างแรกครับ คืองานที่ท่านทำจนชำนาญแล้วอะ ท่านมอบหมายลูกน้องทำได้ครับ เพราะท่านจะรู้แล้วว่าจุดที่ต้องระวังคืออะไร กระบวนการขั้นตอนวิธีการทำให้เกิดประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผลอย่างไร ท่านก็เอามาฝึกเอามาสอนลูกน้องได้ครับ อย่าลืมว่าการ มอบหมายงานเนี่ยมันเป็นวิธีการอย่างหนึ่งที่ท่านจะใช้ในการพัฒนาลูกน้องถูกต้องไหมครับ ดังนั้นถ้าเรามีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญในเรื่องแบบนี้ดีอยู่แล้วเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ดีงามนั่นเองนะฮะ งานอย่างที่สองคืองานที่มันไม่เร่งด่วนไม่สำคัญท่านไม่ต้องทำเองครับอันนี้มอบหมายลูกน้องทำได้เลยครับ พอเราจัดลำดับความสำคัญของงานมาเนาะมันก็จะต้องทำงานแบบที่ทั้งสำคัญแล้วก็เร่งด่วนก่อนนะครับ แล้วก็ไปทำงานที่ ไม่สำคัญแต่เร่งด่วนแล้วก็งานที่ เร่งด่วนแต่ไม่สำคัญในลำดับรองๆต่อไปนะครับ แต่งานไหนที่มันมีลักษณะที่ทั้งไม่สำคัญและไม่เร่งด่วนเนี่ยท่านไม่ต้องทำเองอันนี้แหละครับคืองานที่จะมอบหมายมาให้ลูกน้องทำเป็นลำดับต่อๆไปได้นะครับ งานแบบที่สามคืองานที่ลูกน้องลูกทีมของเราชำนาญมากกว่าครับก็เป็นไปได้เนาะคนอยู่หน้างานจะต้องรู้งานรายละเอียดดีที่สุดนะครับ เช่น การดูแลรักษา การซ่อมบำรุงเครื่องจักรเบื้องต้นเนี่ยคนที่เป็นลูกน้องในไลน์ของเราเนี่ยเขาจะรู้จักมากกว่าเรา ถ้าจะต้องสัมภาษณ์เพื่อคัดเลือกบุคลากรระดับปฏิบัติการเลยเนี่ย ลูกน้องที่เป็น recruiter ของเราเนี่ย จะมีประสบการณ์มากกว่าเราเพราะเขาสัมภาษณ์คนที่ตำแหน่ง ระดับปฏิบัติการเนี่ยบ่อยครั้งมากกว่าเราถูกต้องไหมครับดังนั้นงานแบบนี้ครับ จะต้องให้เขา ทำโดยที่เราไม่ต้องไปแย่งเขาอะนะฮะ บางท่านอาจจะบอกว่าเอ้ยเป็นเป็นงานที่ลูกน้องทำอยู่แล้วใช่ครับแต่ว่า เราอาจจะเพิ่มดีกรีให้เขาไปทำการสัมภาษณ์ บุคลากรในตำแหน่งที่สูงขึ้นสักหน่อยเช่นแต่เดิมก็ สัมภาษณ์เฉพาะพนักงานระดับปฏิบัติการเจ้าหน้าที่อาวุโสขึ้นไปเนี่ยเราสัมภาษณ์เองเราก็อาจจะเข้าให้เขานะ สัมภาษณ์เจ้าหน้าที่อาวุโสหรือหัวหน้างานในบางตำแหน่งเพื่อฝึกทักษะด้วยก็ได้ครับแต่นั่นแหละครับอาจจะต้อง โอ เจ ที ลูกน้องในเรื่องนี้สักนิดหนึ่งนะครับ และงานสุดท้ายครับคืองานเสมียนงานจัดเอกสารงานเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยนะครับไม่ต้องทำเองครับถ้าทำเองนี่เสียรังวัดเรามากเลยนะฮะอย่าลืมนะฮะเพราะว่า มันเป็นงานอะไรที่ท่านทำ ผ่านมาเยอะมากมายแล้วอะ ถ้าลูกน้องเห็นท่านที่เป็นหัวหน้างานจะต้องไปจัดเอกสารนู่นนี่นั่นถ้ายกเว้นจะต้องเป็นเอกสารของตัวท่านเองที่ต้องทำนะครับ มันจะเสียภาพลักษณ์ที่ดีของคนที่เป็นหัวหน้างานมากเลยอะลูกน้องบางคนจะคิดนะว่าโอ้แบบพี่เป็นผู้จัดการ พี่เป็นหัวหน้างานเนี่ยพี่ไปจัดเอกสารยิ่งกว่าพวกผมอีก เว้นแต่ว่าท่านต้องการที่จะจัดเอกสารบางอย่างของท่านและดึงลูกน้องเข้ามาช่วย ในการจัดเอกสารของแผนกเนี่ยแบบว่าทำงานร่วมด้วยช่วยกันแบบนี้จะได้ภาพลักษณ์ที่ดีมากกว่านั่นเองนะฮะ เอาละครับนั่นคือ ห้า งานที่ไม่ควรมอบหมายและอีก ห้า งานที่ควรมอบหมายครับ ลองเอาไปคิดดู เผื่อจะช่วยให้การมอบหมายงานของท่าน มีประสิทธิภาพมากขึ้นสำคัญไม่ใช่คิดอย่างเดียวครับ ต้องลงมือปฏิบัติด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง Leader Mentor Podcast อย่าลืมติดตามใน episode ต่อๆไปครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ